อืมเห็ดหน้าเลยพี่น้อง ดอกกำลังงามเลยจ้ะ อืม อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้พาพี่น้องเข้าป่าคือเก่าค่ะ <laughs> มื้อนี้ลองมาเลาะเบิ่งเห็ดเด้อจ้ะ ว่าเขาสิออกบ่เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราบ่ได้เลาะมาสองมื้อแล้วค่ะป่านนี้เนาะ มาเลาะเบิ่งมื้อนี้ว่าเราสิหมานบ่จ้ะคันบ่ได้เห็ดเราก็ไปหาหน่อไม้ต่อจ้ะ ก็มาลุ้นมาชมนำกันเนาะค่ะ ว่าเราสิหมานบ่มื้อนี้ ไปพี่น้องลุยกันเลยค่ะ
ประเดิมดอกแรกพี่น้อง เฮ็ดนาเลได้อครับผม
อืมแม่นเห็ดดินเขาสิออกบ่ หน้าแหลงงามๆจ้ะ อืมเห็ดหน้าแหลงพี่น้อง ดอกกำลังงามเลยจ้ะ ใส่บ้านมื้อเช้านี่แหละเนาะ
ช่วงนี้กำลังงามเนาะ
ดอกใหญ่ โอ้ยงามคัก มีห้อยเก็บ <laughs> ห้อยเก็บวัง
เก็บตามมือนั่นแหละ
มื้อนั้นเนาะ เก็บได้สองมื้อเลยค่ะ ดอกใดเพิ่นบ่ทันใหญ่เพิ่นก็ โผล่ขึ้นให้เห็นแบบนี้เลยค่ะ ไหขา อู้ สมบูรณ์คัก
หาไปหามาก็ยังส่งสิได้อยู่เด้อพี่น้อง แต่ก็สิบ่ได้หลายคือมื้อแรกเนาะ
แม่นค่ะ
มื้อแรกเพราะว่าเพิ่นหลายอีหลี
อันนี้ต้นน้อยเพิ่นที่เราบ่เก็บเอามื้อนั้นแหละเพิ่นใหญ่
คือเห็ดมันปูนี่เขาสิบ่เน่าเด้อพี่น้องเขาสิแห้งไปเลยนะครับ อะไรของเทิง
แมงแทะ
มื้อนี้ฝนยังบ่ตกเด้อพี่น้อง แต่ว่าส่งส่งครึมๆแล้ว เด้อ
ขาใหญ่ดี แกงใส่หน่อไม้พอดีเลยจ้ะ ขานี่พี่น้อง ขาจะจังอวบดีแท้
นี่ไม้ชนิดนี้ผมบ่รู้ว่า ชื่ออิหยังเด้อครับผมแต่ว่า ผมเคยเห็นคนคนดอยเพิ่นน่ะ เพิ่นเก็บมาผมก็เลยถามถามเขานะครับเพิ่นว่าเอา เก็บมาแล้วเอาเอาข้าวนะพี่น้องยัด จักสิเป็นข้าวสุกหรือข้าวสารผมก็ผมก็บ่ได้ถามคักเนาะบ่ได้ถามรายละเอียดเพิ่นคักเพิ่นว่าเอาข้าวยัดเข้าในนี้เด้อครับผม แล้วก็ไปไปย่างหรือไปนึ่งนี่แหละประมาณนี้แหละครับแล้วก็กินครับผมนี่ ก็สรุปคือว่าน่าน่าจะกินได้เด้อครับตัวนี้ข้างในก็จะเป็นโพรงเด้อครับผม เป็นโพรงข้างใน นี่เพราะว่าผมเห็นเพิ่นเก็บมาเนาะครับผมก็เลยถามเพิ่น เพิ่นว่าเอาข้าวเนี่ยยัดยัดเข้าไปในนี้ละยัดแล้วก็ไปย่างไฟ ไปย่างไฟแล้วก็กินเด้อครับผมกินข้าวเด้อครับกินข้าวที่อยู่ข้างในนั่นแหละ นี่ครับผม ก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ ตัวนี้ยังน้อยๆเด้อครับเดี๋ยวสิมีเดี๋ยวสิใหญ่ได้กว่านี้เด้อครับผมนี่
ใส่ใบใหม่ คันบ่เคลียร์บ่เห็นเพิ่นเลยจ้ะ
ใส่ใบใหม่เนาะ มื้อนี้เฮ็ดก็สิได้บ่หลายเด้อพี่น้องเดี๋ยวเราไป หาหน่อไม้กันต่อนะครับ โดยรวมแล้วก็ได้
แกงใส่หน่อไม้พอดี
ได้แกงหนึ่งอยู่ดอกพี่น้องเฮ็ด ได้แกงหนึ่งอยู่
ดอกมันแข็งดีขนาดเลยค่ะ ลำนี้กำลังงามเลย เห็ดหน้าแหล่จ้ะ
ตัวนี้เป็นแดงน้ำหมากเนาะ แม่นบ่
แม่นจ้ะ โอ้เห็ดไข่กว่ากลางแปลนเลยเนาะ
ไข่ดอกหนึ่ง
อืม
เท่ากับได้นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวไปหาหน่อใหม่ต่อนะครับ ได้ละโงกดอกหนึ่งเบิ่งพี่น้อง ดอกเดียวละโงกแดงไหมดอกว่างามเด่นเนาะ
จะได้จังออกดอกเดียว
เมียนออกดอกเดียวคนหรอ เบิดดอยมีดอกเดียว
บ่ส่วนหมู่ส่วนพวกมาให้เนาะ
โดยรวมแล้วก็ได้แกงหนึ่งอยู่ด้วยพี่น้องนี่เห็ด
ก็ได้เฮ็ด นาแลเฮ็ดมันปูค่ะ นาแลดอกงามๆเลย นาแลก็บ่ออก
เมียนออกน้อยแห้งเนาะ
หลายออกน้อยๆค่ะ
เดี๋ยวไปนอสร้างเนาะเฮาเนาะ
จ้ะ
ไป เดี๋ยวก็มาหา หานอต่อเด้อครับผม นี่เอาของใส่ นอมาพร้อมมื้อนี้พี่น้องซื้อไว้แต่โดนๆล่ะ แต่บ่ได้ใส่จักเทื่อ
มันจะออกมา
นะ
น้ำคลองน้ำ
เออยามฝนตกน้ำคือสิไหลแห้งเนาะแถวนี้เนาะ
แม่
แต่คลองหิน เบิ่งน้ำไหลไหม น้ำจากดอย พุ่นเด้พุ่น
โอ้โห
หลายอยู่
เป็นหน่อใหม่ เต็ม
แต่แถวนี้มันสิพออยู่บ่เฮาเนาะ
โอ้โห
หลายโพดปะ
หน่อหลายคักพี่น้อง
ยุ่งหลายโพดเนาะ
ยุ่งก็หลาย
ยุ่งหลายหลาย
แถวนี้มีแต่กอไผ่เลยค่ะ
ได้เนาะ
บ่ได้ดอก
นอกนั้นน่ะสิเป็นแค่แข็งเนาะนี่ที่ได้อยู่สามหนอ
เสียแล้ว จ้ะ เอาเลยบาด เมื่อวานก็เอาไปเฮ็ดส้มไว้แล้วเนาะ
แม่นครับเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
ใส่ถุงซีนไว้ อ่อนดีคักค่ะขาวดีนำ
อืม งาม ตัดปลายเลยเนาะ
ใส่กระปุกเลยจ้ะ เอาไปเซาจิ้มก็ไปปอกอยู่ น้ำคลองน้ำเนาะค่ะ ปอกเอาแต่เนื้อเข้าไปพี่น้อง
ยืนก็ยืนได้ไง ไปเลย อ่ะ
ก้อนนี้มี
มีหลายนอเลย
สี่หนอตัวนี้ สี่หาหนอเนาะจ้ะ ลอง
ลาด
งามคักเนาะ
ห้อยฝึกห้อยเข้าขุดเอานอนักดินเนาะนี่เนาะ
แม่นค่ะห้อยคุณคุดเอาหนอนางดินหลาย สิหนอใหญ่ดีคัก
นอใหญ่
แถวนี้มีแต่ไผ่สร้างเลยพี่น้อง
ไล่หมดก่อน
เลย
เฮ้ย ไงครับ
เหนือหลาย
ไหลหมดก่อน ฟันบ่ถนัด
มันเฮากับไผ่ปลาเนาะ ยาวๆเนี่ยก็หักเอาแต่หยอดคือกันค่ะ นอสร้างก็คือกันแหละพี่น้อง แต่นอสร้างนอเขาใหญ่
ใหญ่คัก
เนื้อก็หลาย <laughs> ทั้งล่างก็มีบ่เฉิดเห็นบ่
นอนอยู่ไหม
เอ้ย
งามเอง
เตรียมของ สับชั่วเธอเดียวเลย อืม อืม
ใส่ไปเลยนักไปเลยเด้อพี่น้อง
นี่นอนหนึ่ง อือ หน่อใหม่ไหม
นอละโลละโลเนาะสิบนอกับสิบโลเลย สองสามนอทางในที่เอาบ่ได้เนาะ
เอาบ่ได้ดอก
เขาหกขวดเอาแตอนอที่เอาได้
เดี๋ยวยางทางหน้าก็มียางไปต่ออีกเรื่อยๆยางน้ำคลองน้ำเนาะค่ะ
ขอหมดออกก่อน
เดี๋ยวเราลงไปปอกก่อน ปอกเปลือกเขาออก ไป หมดแล้วจ้ะ ไปหา
ครับตั้งเทิงบน คือว่าเพิ่นเพิ่นเริ่มเป็นต้นแล้วพี่น้องบ่บ่เป็นนอครับเริ่มเป็นต้นแล้ว ส่วนมากเป็นต้นแล้วเด้อครับผม
หน่อไม้เฮาก็สิเอาส่ำนี้เนาะบ่เฉิด
สนิมื้อนี้เพราะว่าเขายาวเบิดเนาะ
จ้ะ หน่อยาว
เขาสูงสูงเลยพี่น้อง
หลายแห้งค่ะพี่น้องเขาสูงเบิดแล้วค่ะ เฮาก็เลือกเอาแต่
สูงแฮง แม่นเด้อแต่ต่ำๆ
ต่ำๆเพิ่นค่ะพี่น้องนี่
เขาก็บ่ได้ไปย่างหาไกลพี่ดอกหาแถวๆนี่เลยนี่
จ้าบ่ได้ขึ้นสูงค่ะ
บ่ได้ไปไกลนะครับ เดี๋ยวเอาแค่นี้พอมื้อนี้เนาะ
หาต่ำๆ
เดี๋ยวเฮาสิไปปอกปอกเทิงกันได้ปะ เนาะ
จ้าหน่อใหญ่ค่ะ
เดี๋ยวก็สิปอกก่อนจังเอาไปเด้อครับผม เฮ็ดได้แกงหนึ่งพี่น้องแกงหนึ่งอีหลีเลย
เฮ็ดกับบ่ออกเนาะ
อืม
ฝนเดียวโพดจ้ะ
อืม คนดีเกิน
ก็เลยชื้นแห้งเนี่ย
มาปอกหน่ออยู่ข้างทางเลยครับผมรถแล่นวุ่นๆอยู่
ตอนแรกว่าสิไปปอกน้ำน้ำไหลก็ ยุ่งหลาย
ยุงหลายข้างล่างยุงหลายแห้งพี่น้อง
ฝ่ามืดมา
ฟ้าเริ่มมืดมาแล้วแต่ข้างล่างนี้ถ้าฝนตกนี่ ต้องฟ้าวขึ้นมาเลยครับผม
น้ำไหล
ย่านอันตรายเนาะชาวจิมเนาะ
โอ้ยยุงหลอก
ฝนก็ที่ลงเม็ดเลยพี่น้อง เปียกก็บ่เป็นหยังพี่น้องเฮาขึ้นมาแล้ว ข้าวเดียวกันแล้วแล้ว ก็ได้บ่น้อยไปไหนเด้อพี่น้องนี่ ก็ส่ำนี้เนาะ เพราะว่าเขาเขาขึ้นเป็นต้นไปแล้วพี่น้องเอาส่ำนี้ละมื้อนี้
เนื้อเพิ่นหลายเด้
แม่เนื้อเขาหลายอยู่
ไปตุ่มแจ่วค่ะ ตุ่มแจ่วตำบักหุ่งพี่น้องแกงใส่เห็ดพอดีเลย
แม่นแต่สิเนี่ยไปดองไว้แหละ
ไปดองน้ำค่ะ เบิดนี้ คือสิกินบ่เบิดดอกเนาะ
โอ้ยกินบ่เบิดดอก มื้อนี้ก็ได้ย่างละนิดละหน่อยเนาะซะจิม
จ้า
<laughs> เฮ็ดก็ได้น้อยๆพี่น้องได้แกงหนึ่งหน่อไม้ก็ได้ส่ำนี้เนาะเพราะเราบ่ได้ย่างไกลครับผมย่างเอาบ่บ่กี่กอเนาะ
จ้ะมื้อนี้เอาแต่พอกินค่ะ
แม่นครับ ถ้าเป็นเพิ่นบ่ขึ้นลำน่ะได้หลายโพดดอกอันนี้เพิ่นขึ้นเป็นลำเบิดแล้วก็เลยบ่เอาแม่น
ล่ำหลายแห้ง ยาวหลายคักค่ะ
ครับยาวหลายเราก็เลยเลือกเอาแต่หน่อที่เขาเอาได้เนาะพี่น้องนี่
โอ้ยเห็ดแหม
เฮ็ดก็เป็นตะลิโตนศาสตร์เนาะ
นี่ก็กำพร้าแห้งเนาะ
นี่คือผมเคยเว้าไว้เลยพี่น้องยามมีหลายก็เอาหลายยามบ่มีก็บ่เอา <laughs> ก็ทำนองนั้นนะครับผมนะเดี๋ยวเฮากลับเนาะซะกิม
จ้ะ
ฝนเริ่มสิมาละ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เนาะครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เนาะ
หน่อไม้
เอาอาซะกิมลาพี่แล้วเนาะ
<laughs> จ้ากะขอบคุณพี่น้องคือเก่าเลยค่ะที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้ะ กะหาคลิปให้พี่น้องเบิ่งซุมื้อเลยค่ะก็
<laughs>
บ่อยากหายกันเนาะขาดกันเนาะ
แม่นครับ
<laughs>
บ่อยากหายอยากขาด
ให้เห็นหน้ากันซุมื้อค่ะ ถือว่าก็ได้อยู่ค่ะหน่อไม้เฮ็ดก็ได้พอแกงแกงใส่กัน
อืม บ่ได้แนวหนึ่งก็ได้แนวหนึ่งเนาะ
จ้ะ แกงใส่กันพอดีจ้ะพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ